ลิซ่ากลับมาแล้วนะคะ พร้อมกับโพสต์แคปชั่น The show must go on ค่ะ ที่แปลว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตามนะคะ ก็ยังคงต้องไปต่อค่ะ จนตอนนี้นะคะ The show must go on ค่ะ ก็ขึ้นติดเทรนด์นะคะ ทั้งใน Twitter ในไทยแล้วก็ในโลกเลยทีเดียวนะคะ อยู่ในอันดับที่ 2 ค่ะ ซึ่ง Blink โคนันนะคะ ก็ถึงกับตามไปถึงต้นตอของภาพภาพนี้เลยนะคะ ว่าเอ๊ะมาจากไหนนะ แล้วลิซ่าเนี่ยต้องการจะสื่ออะไรนะ จะสื่อถึงเพลงหรือว่าความในใจของเธอกันแน่นะคะ ก็ตามไปค่ะจนเจอค่ะว่ารูปนี้นะคะ ถูกโพสต์ครั้งแรกค่ะใน Superflex Studio นะคะ ที่ตั้งอยู่ใน LA ค่ะ โดยภาพภาพนี้ค่ะถูกโพสต์ไปตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์ในปีคศ 2020 แล้วนะคะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกันนะคะ ก็เลยหันไปดูทางด้านของคุณ eskimo ค่ะ แกก็เอารูปของน้องลิซ่าไปโพสต์ต่อนะคะ แล้วก็เพิ่มแคปชั่นให้ค่ะว่าลิซ่าพูดแค่นี้ก็พอแล้วนะคะ แล้วก็เห็นใช่ไหมมีรูปแมวการกดไลค์แล้วก็ดวงไฟลุกอีกหนึ่งดวงค่ะ บางคนเขาก็เดากันว่านะ เอ๊ะ ลิซ่าเนี่ยมาสปอยเพลงใหม่หรือเปล่า มองในแง่ดีนะคะ มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของเพลงใหม่ก็เป็นได้นะคะ บางคนค่ะก็บอกว่าเธออาจจะเจออะไรนะคะ มาจนจุกค่ะ พูดได้แค่นี้แหละ The show must go on นะคะ ประมาณว่าเธอนะจะทำหน้าที่ของเธอต่อไปนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามค่ะ แล้วคุณ eskimo นะคะ ก็มาบอกว่าลิซ่าพูดแค่นี้ก็พอแล้วนะ หรืออาจจะแปลไปได้นะคะว่าสปอยแค่นี้ก็พอแล้วก็เป็นได้ค่ะ บางก็เดาไปนะคะว่า เอ๊ะ รูปนี้เนี่ยมันเป็นของสตูดิโอนะคะที่ อยู่ที่ LA ใช่ไหมแล้วตอนนี้อะค่ะ ทั้งเจนนี่แล้วก็โรเซ่ค่ะ ก็อยู่ที่ LA เหมือนกัน หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยลิซ่าอยู่ที่ LA จะมาบอกใบ้แบบนี้หรือเปล่านะคะ อ่ะก็เดากันไปค่ะลิซ่านะมาบอกใบ้อะไรกันแน่ ก็ตอนนี้ก็ยังงงกันอยู่นะคะ แต่ที่แน่ๆค่ะ ตอนนี้ค่ะติดเทรนด์นะคะ ใน Twitter โลกแล้วก็ในประเทศไทยค่ะ อยู่ในอันดับที่ 2 แล้วนะคะ แล้วก็รูปนี้ค่ะ พอลงไปปุ๊บนะคะ ตอนนี้ค่ะยอดกดไลค์นะคะก็ปาไป 1.5 ล้านกว่าล้านไลค์แล้วนะ คุณคิดว่านะคะลิซ่ามาบอกใบ้อะไรนะคะ ก็ลองมาพูดคุยกันได้ค่ะ ก็แล้วแต่จะเดาอะเนาะก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า